สวัสดีครับสวัสดีครับผมพร้อมครับ
ผมมาร์คต้วนครับ ผมไม่ใช่
ใช่
ได้แต่แอบเป็นแฟนข้างเดียวเป็นคนรักที่เธอไม่เกี่ยวรักทุกตอนที่ยืนข้างกันต้องบังคับให้ใจไม่สั่น
ค่ะเดี๋ยวจะมาเล่น mission วัดความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของมาร์คกับพร้อมนะคะ
โหหมอไม่เล่นนะโอเค
เล่นค่ะเล่นค่ะ
ครับ
ใส่บังคับด้วย
พร้อมยังคะ
ครับผม
ข้อแรกนะคะ
ไม่เราตอบเราต้องเอามือแปะไว้ตรงนี้เออเราต้องเอามือแปะตรงนี้
อ๋อ อ่าแบบนี้ก่อน
อ่าเดี๋ยว
อ่า
จะเป็นคำถามเกี่ยวกับใน
ได้คิดอง
MV เพลง
ครับ
แฟนข้างเดียวนะคะตอนนั่งเล่นเกมมีตุ๊กตาอยู่2ตัวคือตัวอะไรและสีอะไร
อุ้ย
กระต่าย สี ขาวกับสีมันมีสองตัวใช่ไหม สีขาวกับสีเหลืองปะ
ผิดค่ะ
ผมมีสิทธิ์ตอบปะ
ได้ค่ะไม่ติดต่อ
ตอบอะไรดีวะเนี่ย
มึงจะกดทำไมเรา
อ๋อ ผมต้องตอบด้วยว่าตัวอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็สีอะไร
ใช่
มันคือตัวเดียวกูแค่ตอบผิดสี
อ่ะเหรอสีกระต่ายสีขาวกับสีน้ำเงินสีฟ้า
มันคือกระต่าย
ไม่ใช่ค่ะ
มันคือสีน้ำเงินกับสีเหลือง
นี่เราถ่ายอย่างนี้จริงด้วยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามันเป็นไก่
เฉลยไหมพี่
จะยอมแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อตอบเรื่อยๆเหรอ
เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเรื่อยๆเหรอ
ใครจะตอบก็กดกิ่ง
อ๋อเรื่อย
กระต่าย สีน้ำเงินมันต้องมีสีน้ำเงินมันต้องมีสีเหลืองสี
ๆผมว่ากระต่ายก็ผิดแล้ว ใช่ไหม
กระต่ายถูกค่ะ
กระต่ายถูกจำได้
เฮ้ย เอาละเอาละ
แล้วกูจำได้ว่ามันต้องมีสีเหลืองใช่ไหมมี
ใช
เฮ้ย
สีเหลือง่ถูกตัวหนึ่ง
อ่ะใช่สีเหลือง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งสีเขียว
อีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวนึงอ่ะไม่ใช่กระต่ายละ
ต้องกดกิ่งค่ะ
สีเขียวอีกตัวหนึ่งอะกระต่ายตัวหนึ่งสีเหลืองตัวหนึ่งสีเขียว
ถูกต้องค่ะ
มาแล้ว
เมม จำไว้เวลาซื้ออะไรให้ซื้อ1เทราไบต์
อ๋อ
ข้อที่2นะคะมาร์คหยิบกีตาร์ตอนที่นาทีเท่าไหร่
อุ้ย
อันนี้ให้ตอบใกล้เคียงห้ามเกิน10วิ
1 นาที 21 วินาที
ไม่เหรอ
ไม่มันใกล้เคียงสุดไง
1 นาที1 นาทีเป๊ะเลย1
61
นาทีเป๊ะเลย
คนที่ใกล้เคียงสุดคือมาร์คค่ะ
ใครมันจะไปจำตอนดูอันเนี้ย
นี่ไง จำไว้พี่ทีหลังให้ซื้อ1 เทราไบต์
คำตอบคือ1นาที10วินาที
โอ้โหไม่ห่างวิเดียว
โอ้ยเห็นปะล่ะ
วิเดียววิเดียว
ข้อที่3นะคะพร้อมทำอะไรเป็นอย่างแรกหลังจากตื่นช่วงแรกใน MV
หยิบขี้เกียจ
ไม่นับลืมตาไม่นับลืมตาไม่นับขี้เกียจ
อ่ะแล้วไม่บอกก่อนอ่ะ
ไม่มึงตอบแล้ว
ไม่บอกก่อนอ่ะ
มึงตอบแล้วมึงตอบแล้ว
เอา
จุ๊บตุ๊กตา
อุ้ย
โอเคอ่ะอันนี้ถือว่าหนูผิดเองแล้วก็ให้คะแนนทั้งคู่
เออ
ไม่จริงๆมันไม่ควรผิดไง
แต่ว่าผมก็ได้คะแนนเพราะเขาไม่ได้บอกก่อน เออ
ข้อที่4นะคะท่าเต้นของเพลงใน MV ท่าแรกคือท่าอะไร
ท่านี้
ถูกไหมคะถูกค่ะ
อ่า
ท่าไม่ได้
ข้อที่5นะคะซีนแรกใน MV เป็นโพลารอยด์รูปคู่และในรูปโพลารอยด์เนี่ยพร้อมกับมาร์คใส่เสื้อสีอะไร
สี
สีแดง
น้ำอันนี้ใส่สีน้ำเงิน
สีแดง
นี่ก็ใส่นี่ใส่สีขาว
ผิดละผิดละ
ผิดค่ะ
พี่พอใส่สีขาวผมมาใส่สีน้ำเงิน
กูใส่สีน้ำเงิน
พี่ใส่สีขาว
มึงก็ใส่
ต้องครบทุกสีไหม
ไม่ต้องครบทุกสีเอาสีที่โดดเด่นที่สุด
สีน้ำเงินแขนกุดด้วย
เฮ้ย
แล้วก็จะมีรูปหนึ่งใส่หมวกแล้วก็ใส่สีน้ำเงินเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
เย้ เรื่องแขนยาว
บอกให้ซื้อ2 เทเลไบต์มันไม่พอ
ข้อ5นะคะรูปใน IG มาที่ลงในวันที่13สิงหาคมแคปชั่นเป็นรูปอีโมจิรูปอะไร
อุ้ย
ไม่ใช่อะไรพี่ผมลงอีโมจิเยอะมาก13สิงหาเหรอ ไอ้ใจเย็นดิ
คิดอยู่คิดอยู่ ลองต้องลองก่อนต้องลองก่อน
ใจเย็นดิ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องลองก่อน เป็นรูปหัวใจสีดำปะ
เก่งมาก
3 เทเลไบต์
อ๋อให้ทายอีโมจิ
ใช่
ผมนึกว่าให้ทายรูปว่ารูปใช้รูปอะไร
3 เทเลไบต์
อุ้ยแสดงว่าส่องไอจีน้องบ่อย
เอ้ย
เอ๊ะ
จิละโอเคงั้น
โปละเนี่ยโปละเนี่ยโปละ
โปแล้วเนี่ยเห็นไหม โปแล้ว
มันไม่ได้โป๊ะ
โปละ
มึงเคยใช้รูปประวานปะล่ะ
โอเคข้อต่อไปนะคะรูปล่าสุดใน IG มาใส่เสื้อสีอะไร
ขาวครับ
เหมือนทำคำถามนี้ให้แบบมันได้คะแนนอะ
โอเคมาที่ของพร้อมแล้วรูปใน IG ของพร้อมที่ลงในวันที่28สิงหาคม
เดือนที่แล้วใช่ไหม
เป็นแหละ
รูปที่ลง location ว่า Ewha Women University มีมอเตอร์ไซค์กี่คัน
หนึ่งคัน
ผิดค่ะ
สองคัน
มึงรู้ปะกูก็ยังไม่รู้ สี่คัน
ไม่ใช่ค่ะ
สามคัน
ถูกต้อง
ก็กะจะเวฉีกหน่อยนิดนึงนะ
อ่ะเหรอ
ข้อที่9นะคะรูปใน IG พร้อมที่ถ่ายคู่กับหยินบนห่วงยางในสระว่ายน้ำพร้อมแคปชั่นเป็นไรก่อนมาร์คมาคอมเมนต์ว่าอะไร
เอ้ย
เป็นไรก่อน
เฮ้ยเป็นไรก่อนเป็นไร
มาคอมเมนต์ว่าอะไร
ผมว่าที่มันเป็นรูปภาพฟิล์มอะพี่
เออเป็นรูปฟิล์มรูปฟิล์ม
อันนั้นนึกออกแต่นึก
ที่นั่งเป็ด
คืออะไรวะ เมนว่าอะไรวะพี่
เหม็นว่าเหม็นว่า
ผมเมนคำสั้นๆอ่ะเดี๋ยวสั้นๆเลยมีแค่ไม่กี่คำเอง
ใช่ มีสามคำ
อุ้ย
เออใช่ผมไม่ต้องมีสามคำ
ใช่
มีสามคำพูดมันพิมพ์สามคำ
เกินปุยมุ้ย
ไม่ใช่
เออ เป็นคนเท่ปะ
โอ้ยเกือบถูกแล้ว
ไม่ก็ไม่ก็สอนเท่หน่อยอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่
อันนั้นรู้
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
นึกภาพออกแต่ นึกคอมเมนต์ไม่ออก
ใบให้ว่าเริ่ม
อุ้ย
เป็นม่วง
อุ้ยเกือบแล้ว
เป็นคนง่วง
เอ้ย
กูบอกว่ามี3คำมึงจะตอบ2คำทำไมล่ะ
เป็นง่วงนอนได้ เป็นง่วงนอน
โอเคข้อสุดท้ายนะคะ งานอีเวนต์คู่แบบ on ground ครั้งแรกของทั้งสองคน เป็นงานที่จัดขึ้นในเทศกาล
อุ้ย
คริสต์มาส
ฮะ
ปีนี้แหละ ปีนี้เลย
ปีนี้มันไม่ถึงคริสต์มาสเลยปีที่แล้ว
เอ้ยแล้ว
เอ้ย
อ้าวปีมาปีที่แล้ว
0.5 คะแนนแบ่งกันคนละ
โอ้โห
0.5 คะแนน
ปีนี้
มันยังไม่ตอบนะ
ผมกดแล้ว
ไม่คริสต์มาสปีที่แล้ว
ตอบแล้ว
ไม่มันยังไม่ตอบมึงบอกว่าคริสต์มาสปีที่แล้วเอง
ก็ตอบแล้วไง
ไม่แต่มึงไม่ได้บอกว่าไม่มึงไม่ได้บอกปีนี้เลย
ปีนี้มันไม่ถึงคริสต์มาสเลยปีที่แล้ว กดยังพี่หมดแล้วใช่ไหม
แล้วค่ะ โอเค ใครชนะคะ
ผม
ก็ชนะด้วยคะแนนเดียว
ตีเลยละไว้ ไหนพี่พูดละ
ถ้าเป็นพี่ไม่ถ้าเป็นพี่นะถ้าพี่บอกว่าพี่เป็นคนชนะนะพี่จะไม่ลงโทษอะไรเลย
อ่า โอ้ย
พี่เป็นคนดี
คนดีเหรอ
ใช่พี่เป็นคนดี
แต่ผมไม่ใช่คนดีอะดิ แค่นั้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าพี่เอาใหม่ กูจะจำไว้กู16
งั้นพี่ไป
เทเลไบต์เลยนะ <laughs> ถ้าเลือกเอาคืน
นั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้
อะไรยังไง
นั่งนี้ก่อนแล้วพี่ก็เมื่อกี้พี่บอกว่าไงนะตอนก่อนจะเริ่มเกม ให้ทำอะไรนะ
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
บ้านเลยนะ
อะไรนะ
บ้านอะไรบ้านเดาอ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย
บันท้ายไง ลำบาก
ไปเลย
อันนี้พี่อ่านก่อนนะครับ
เอ้ย
ฝากผลงานเพลงนะครับผมของเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่าแฟนข้างเดียวครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่า on air ไปแล้วนะครับก็สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมจะได้
ได้ครับ
ฟังพวกเราตลอดไปครับ
ใช่ครับหรือว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จะไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับก็ไปดาวน์โหลดได้ที่
ครับ
4Share นะครับ แล้วหัวเราะเอาเหี้ยรู้จักกันทุกคนเลยรู้จักกันทุกคนเลย
นี่ เอาลิขสิทธิ์หน่อย
อ๋อนะครับก็
เอาลิขสิทธิ์หน่อย
นั่นแหละทุกสตรีมมิ่งแล้วแต่
ครับผม
คนชอบแบบไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามแอปพลิเคชันเลยครับสำหรับคนที่อยากดู MV นะครับก็สามารถดูได้ที่
ครับ
YouTube ช่อง
YouTube
Another DJ นะครับก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกิติครับ
ครับ ครับผมสมพงษ์ครับ
ครับ
เจอกันฮะ
ต้องบังคับให้ใจไม่สั่นแอบรักเธอข้างเดียวทุกวันพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้